สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มีรายงานว่านายพลรัสเซียอีกคนหนึ่งถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศของยูเครนที่ฐานทัพอากาศเบลเบกในวันพุธที่ผ่านมานั่นก็คือนายพลโทอเล็กซานเดอร์ทาทาเรนโกโดยเขาเป็นผู้รับผิดชอบโดยรวมของฐานทัพอากาศเบลเบกซึ่งเป็นฐานทัพอากาศที่มีความทันสมัยที่สุดและมีการป้องกันที่ดีที่สุดในภูมิภาคทะเลดำครับ ทั้งนี้สื่อของรัสเซียรายงานว่าการโจมตีทางอากาศของยูเครนที่ฐานทัพอากาศดังกล่าวในแหลมไครเมียทำให้นายพลระดับสูงและทหารอีกจำนวนประมาณสิบนายเสียชีวิตสำหรับนายพลทาทาเรนโกเขาอยู่ในวัย หกสิบสาม ปีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองทัพอากาศของรัสเซียในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาได้รับใช้ราชการทางการทหารในทิศทางของตะวันออกไกลเทือกเขาอูรานไซบีเรียและทางตอนเหนือของรัสเซียซึ่งก็ถือว่าผลงานของเขาที่ผ่านมาไม่ธรรมดาเลยครับ และหากว่าการตายของเขาได้รับการยืนยันนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งความเสียหายต่อผู้นำทางการทหารระดับสูงของรัสเซียที่ต้องประสบพบเจอกับการเสียชีวิตอีกหลายคนในระหว่างที่กองทัพรัสเซียเปิดการรุกรานยูเครนแบบเต็มรูปแบบ เพราะตั้งแต่เริ่มการรุกรานยูเครนกองทัพรัสเซียก็ได้เสียนายทหารไปมากแล้วครับ ส่วนทางการของยูเครนได้ออกมากล่าวว่าพวกเขาได้ใช้เครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิดแบบซู ยี่สิบสี่ อย่างน้อยจำนวนสามลำในการปฏิบัติการดังกล่าวโดยยิงขีปนาวุธร่อนอย่างน้อยหกลูกแบบ Storm Shadow หรือว่าขีปนาวุธสแคปไปยังเป้าหมายรอบๆฐานทัพอากาศเบลเบกใกล้กับเมืองเซวัสโทโปในแหลมไครเมียมีรายงานว่ามีขีปนาวุธจำนวนสองลูกได้โจมตีฐานบัญชาการของสนามบินดังกล่าวและขีปนาวุธอีกหนึ่งลูกได้ทำลายศูนย์สื่อสารของสนามบินครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมภาพต่อมากระทรวงกลาโหมของยูเครนก็ได้เปิดเผยภาพการทำลายปืนใหญ่อัตราจรแบบ สอง เอส สาม ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรของกองทัพรัสเซียได้โดยพวกเขากล่าวว่าเทคโนโลยีที่เหนือกว่าของอาวุธตะวันตกจะทำให้ยูเครนสามารถต้านทานการรุกรานของกองทัพรัสเซียได้ต่อมาก็จะเป็นภาพที่กองทัพรัสเซียได้ทำการโชว์สวนสนามเพื่อข่มขวัญกองทัพยูเครนในบริเวณพื้นที่ตอนบนของเมืองอัฟดีอีฟกาแต่ทว่ารถถังแบบ ที เจ็ดสิบสอง จำนวนสองคันของพวกเขาเกิดแล่นไปสวนกันเองและทำให้หนึ่งในนั้นเกิดขัดข้องไม่สามารถเดินทางต่อไปได้และในท้ายที่สุดกองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียรถถังคันนั้นไปแบบฟรีๆเลยครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ทหารราบก็เสียชีวิตไป แปดร้อยแปดสิบ นาย รถถัง สิบ คัน ยานเกราะ สิบสาม คัน รถขนส่งทางการทหาร สามสิบหก คัน ปืนใหญ่สนาม ยี่สิบหก กระบอก โดรน สิบห้า ลำ และระบบจรวดหลายลำกล้องอีกหนึ่งระบบครับ ถือว่าวันนี้กองทัพยูเครนสามารถทำลายปืนใหญ่สนามของกองทัพรัสเซียได้เยอะเลยทีเดียวครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าสงครามจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น และถึงแม้ในบางช่วงกองทัพยูเครนอาจจะมีการสะดุดในเรื่องของการสนับสนุนอาวุธ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่ได้รอคอยความช่วยเหลือ แต่เพียงอย่างเดียว ทางการของยูเครนนั้นมีการร่วมมือกันทุกภาคส่วนและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ประชาชนของพวกเขามีความสามัคคีมีการให้ความร่วมมือกับรัฐบาลของยูเครนอย่างดีครับ การช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทีละเล็กทีละน้อย และนี่คือความเข้มแข็งของพวกเขาที่กองทัพรัสเซียนั้นจะไม่สามารถเอาชนะยูเครนได้ง่ายๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ